โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอปประชุมออนไลน์นะครับ ที่มีชื่อว่า Google Meet ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นแอปออนไลน์ที่เราจะใช้ในการประชุมกันนะครับ เมื่ออยู่ในระยะห่างระยะใกล้ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็อย่าลืมรักษาดูแลตัวเองด้วยนะ การประชุมก็คือแอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับในการประชุมออนไลน์สามารถเห็นหน้าพูดคุยกันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับ ให้เราไปที่ Google Play Store นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ ให้เรา search ตรงนี้นะครับ search คำว่า Google Google Meet อ่า เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ หน้าตาของแอป Google Meet ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ จะรูปร่างคล้ายๆกับกล้องวิดีโอเนาะ เราก็กดคำว่าติดตั้ง แต่เนื่องจากนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ได้มีการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็จะขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันเนาะ เมื่อเราติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่หน้าตาแอปของเรานะครับ ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีช่องให้เราคลิกอยู่สองฝั่ง คือช่องแรกก็คือการประชุมใหม่นะครับ ช่องต่อไปก็คือการเข้าร่วมด้วยรหัสนะครับสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองที่ต้องการเข้าร่วมชั้นเรียนออนไลน์นะครับ ให้คุณผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ให้คลิกตรงที่คำว่าเข้าร่วมด้วยรหัสนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีช่องว่างๆให้เราได้ใส่ ยู อาร์ แอล หรือลิงก์นะครับ คราวนี้เนี่ยลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล เราจะเอามาจากที่ไหน ให้เราเอามาจากคุณครูผู้สอนหรือคุณครูประจำชั้นนะครับ หรือคุณครูที่จะสอนคาบเรียนในตอนนั้นนะครับ รหัส ยู อาร์ แอล นะครับ คุณครูก็จะส่งผ่านทาง ไลน์ ทางกลุ่ม Facebook หรือทางกลุ่มต่างๆที่มีผู้ปกครองอยู่ หรือนักเรียนอยู่ นั่นแหละครับ อ่า มาดูตัวอย่างกันนะ ยู อาร์ แอล ของผมที่ส่งไป อ่า ผมส่งในนี้ อ่า นี่คือตัวอย่าง ยู อาร์ แอล สำหรับในการประชุมออนไลน์นะครับ ให้ทำยังไง ให้เรากดค้างเอาไว้ แล้วก็ไปที่คำว่าคัดลอกพอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว เราก็เข้ามาที่ Google Meet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ประชุมด้วยรหัส หลังจากนั้นเราก็กดค้าง แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล เอาไว้นะครับ เมื่อเราวาง ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วนะครับ เราเห็นหน้าตาแบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะ ให้เรานะครับ กดลบข้อความด้านหน้าออกไปนะครับ อ่า เหลือแค่รหัสตรงนี้พอนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วม เมื่อกดเข้าร่วมเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็จะดูก่อนว่าเอ๊ะคนที่เข้าร่วมในกลุ่มประชุมออนไลน์ใช่ตัวเราหรือเปล่าอ่าถ้าหากใช่คุณครูก็จะนะครับ คุณครูก็จะกดรับเราเข้าร่วมประชุมเลยอ่ามาดูตัวอย่างนะ สมมติครูเอาไมค์ตัวนี้เป็นหน้าเด็กนักเรียนแล้วกันอ่าเงยหน้าไปยักหัว กดขอเข้าร่วม เมื่อกดขอเข้าร่วมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าร่วมได้เลย คราวนี้เนี่ยขอแนะนำวิธีการใช้ Google Meet เบื้องต้นนะครับสำหรับในการประชุมออนไลน์นะครับ แน่นอนว่าการประชุมออนไลน์เนี่ยเราต้องฟังคุณครูผู้สอนเนาะอ่าหากเราไม่อยากให้เสียงของเรานะครับลอดไประหว่างในการประชุมนะครับ เพื่อให้อ่าเพื่อนๆหรือคุณครูเขารู้สึกแปลกๆเนาะอ่าเราก็ให้เราไปที่ไอคอนตรงนี้นะครับ จะมีตัวปิดไมค์เห็นไหมครับ จะเห็นรูปตัวไมโครโฟน ให้เรากดตรงไมโครโฟนเอาไว้นะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นขีดตรงนี้ นั่นหมายความว่าเสียงของเรานะครับ จะไม่เล็ดลอดไประหว่างในการประชุมออนไลน์นะครับ ต่อไป หากนักเรียนคนใดนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำนะครับ แล้วไม่อยากให้เห็นการกระทำเหล่านั้นนะครับ ให้เราไปที่ตรงกล้องตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดปิดกล้อง หน้าตาของเราก็จะหายไปนะครับ หน้าตาของเราก็จะหายไป แต่เราก็ยังเห็นการประชุมของคุณครูแบบเดิมนะครับ สุดท้ายนี้เมื่อจะวางสายหรือยกเลิกการประชุมให้เรากดตรงวางสายตรงนี้เลยสีแดงนะครับ เมื่อกดสีแดงนะครับ ก็ให้คะแนนเข้าไปหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ให้เข้าไปหน่อย โอเค สำหรับการประชุมออนไลน์ Google Meet นะครับ ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพทุกคน ห่างไกลโควิด สิบเก้า สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขอบคุณครับผม